ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จีนีน
How you doing, ladies?
เอ็มออไรซาโกล
You can touch this.
ครับพี่น้องครับผ่านกัน <laughs> ผ่านกันไปในส่วนของ บทเพลงนะครับพร้อมด้วย เรื่องราวที่เป็นเนื้อหาสาระให้ตรงประเด็นครับรายการใต้ต้นตอนะครับตามสโลแกนประจำจิตวิญญาณของผมในการทำหน้าที่ในสื่อไม่ว่าจะเป็นงานเขียนหนังสือวิทยุหรือทีวีก็จะต้องบันเทิงสาระวัฒนธรรมนะครับ ทุกครั้งทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่ ในสื่อต่างๆแล้วก็เผยแพร่ออกไปให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมได้รับฟังได้อ่านกันเนี่ยมันเป็นความสุขครับพี่น้องครับมันเป็นความสุขที่ที่บอกไม่ทุกมันเป็นความสุขที่มันออกมาจากจิตวิญญาณที่ได้แล่งภาษาบ้านเราได้นำเล่าเรื่องบ้านเรานะครับได้พูดแบบภาษาคำบ้านๆบ้านเราเลยแผ่แพร่กระจายไปทั่วอ่าอีแล่งว่าทั่วโลกก็เดียวห้าวันน่ะล่วงแม่ทำพอได้ทำรายการเคยเล่กี่คนเลย <laughs> พี่น้องครับจริงๆแหละอินเทอร์เน็ตมันก็ไปทั่วโลกจริงเลยแต่ไม่รู้ใครเลยกันมั้งนะครับแต่ว่า เอาละใครเลยที่ไหนที่เลยได้ก็ว่ากันแต่ว่าผมมีความดีใจภาคภูมิใจมีความสุขทุกครั้งที่ได้แล่งบ้านเรา และทุกๆครั้งที่มีพี่น้องพ้องเผือนนะครับได้มารวมพูดจ้าปราศัยได้รวมพูดคุยได้เรื่องได้นำเล่าเรื่องราวในวิถีชีวิต ของการต่อสู้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนบ้านเราผมก็มีความดีใจนะครับที่ ทำให้พี่น้องได้รู้เรื่องราววิธีของความเป็นนักสู้ของคนใต้หัวใจทองคำเพราะว่าเรามีความรักเรามีความผูกพันเรามีความปรารถนาดีต่อกันแต่เมื่อลูกต่อมันอยู่ในโมงเดียวกันจริงๆนะครับแล้วพี่น้องที่เลกันอยู่ใน ที่เลกันอยู่ในส่วนของ ที่พี่น้องที่เลกันอยู่ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตนะครับทั่ว ทั่วทั่วไปก็ให้พี่น้องได้ติดตามติดต่อ กลับมาหาผมได้สามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลหรือ Facebook นะครับโดยเฉพาะ Facebook ซึ่งเป็นเครื่องมือของการสื่อสารที่มีเป็นรูปแบบของความทันสมัยก็ติดต่อกลับมาหาผมได้นะครับ add เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วผมจะรับแล้วก็พูดคุยนะครับในแลกเปลี่ยนวิธีคิดแลกเปลี่ยนทัศนคติกันที่มันเป็นเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะครับใน ยุคปัจจุบัน กับสภาพสภาวะสังคมเศรษฐกิจการเมืองเดียวที่มันเป็นพันนี้และวันนี้พี่น้องครับผมมี พี่น้องพ้องเผือนนะครับลูกต้อโมงเดียวกัน เป็นนักสู้ชีวิตคนนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่มีวิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิตนะครับมีเส้นทางมีฝันเป็นของตัวเองและมาณวันนี้เขาประสบความสำเร็จในวิชาชีพของเขาในระดับหนึ่งในฐานะคนรุ่นใหม่ที่อายุประมาณสามสิบต้นๆแต่ปีมีเจ้าเป็นเจ้าของกิจการและก็ต่อสู้มาตั้งแต่ในวัยเด็กจนมาณวันนี้มีสิบล้อไม่ต่ำกว่ายี่สิบคันนะครับแล้วยังมีบ้านพัก ซึ่งเป็นบ้านพักก็เรียกว่ากึ่งกึ่งโรงแรมหรือรีสอร์ทที่อีกประมาณสิบ ยี่สิบห้องนะครับมี กิจการอื่นๆอีกหลายๆอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยมันสมองของตัวเองนะครับไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองเงินกองทองแต่แต่ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะมีคุณพ่อมีครอบครัวเป็นบ้าวล้อมในการทำงานทางด้านนี้มาก่อนแต่ว่าการเริ่มต้นตั้งต้นของวิถีชีวิตเขาก็เริ่มมาด้วยตัวเองนะครับวันนี้ให้พี่น้องได้พบกับเจ้าของบริษัทขนส่งที่ชื่อว่ากอเกอินเตอร์กรุ๊ปนะครับให้พี่น้องได้พบกับคุณเก จากหลังสวนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนรงค์
ครับ <laughs> นี่คือเจ้าของ บริษัทกอเกอินเตอร์กรุ๊ปนะครับเรือคุณสเวกดุษฎีพฤ พฤติ
พฤทธิพันธ์
พฤทธิพันธ์คุณเก๋หลังสวนนะครับ
ครับ
จริงๆเลยวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่มาเอารายการแต่ว่า
ครับ
มาธุระนะครับเพราะจริงๆต้องคุมกิจการอยู่ที่ทางใต้และอยู่ที่ออฟฟิศ
ครับ
มาต้องต้องกระจายรถ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
ครับ
นะครับก็ในๆก็มาแล้วก็มามานั่งรวมพูดคุยเพื่อที่จะให้ พี่น้องที่เล่กันอยู่ทั่ว ทั่วประเทศนะครับผ่านทางอินเทอร์เน็ตและก็ทั่วโลกด้วยว่านี่คือคนนุ่มรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในได้ในระดับนี้เนี่ยด้วยอายุเกประมาณสามสิบต้นๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ มีตอนนี้มีเป็นเจ้าของกิจการบริษัทขนส่งเสียวเก่าเก๋อินเตอร์กรุ๊ป
ครับ
สำนักงานอยู่อำเภอหลังสวน
ครับ
จังหวัดชุมพรแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ครับ
นะครับมีรถที่เป็นกิจการของตัวเองเนี่ยเผยแผ่เปิดเผยได้ไหมตอนนี้
อ่ามัน
<laughs> ก็ประมาณสิบยี่สิบคันนะรวมๆยี่สิบคัน
<laughs> ครับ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 
แล้วก็ยังมีรถรวมที่บริหารอยู่ในแต่ละวัน
ครับ
การรวมประมาณกี่คันได้
ก็เป็นร้อยครับ
เป็นรอยต่อหนึ่งวันในการจัดสรรเรื่องในเครือข่ายว่าเพราะเป็นเนี่ยมีมีหนังพูดคุยกันและมีโทรศัพท์คาตลอด
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวตรงนั้นรถกลุ่มนั้นโทรมามีงานไหมพอไปส่งแล้วไม่ได้ไม่มีข้องรับก็คุณเก๋ก็เป็นคนจัดสรร
ครับ
นะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นบริหารให้เผือนได้มีรายได้ด้วยนอกจากของเองแล้ว
ครับ ครับ
นี่คือความความเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มองลึกนึกไกลใจกว้างอีกคนนึงคุณเก๋ถึงบ้านอยู่อำเภอหลังสวนแต่ถามว่ากิจการตรงนี้คุณเก๋ รับมรดกจากครอบครัวหรือว่าปั้นขึ้นมาเอง
ก็มีส่วนนะครับครอบครัวก็มีส่วน
ครับ ครอบครัวมีส่วน
ครับ มีส่วนร่วม
ไม่ไม่มีส่วนไม่จะมีส่วนปาล์มส่วนย่างนะ
ไม่ไม่ไม่ มีมีส่วนปาล์มก็มีส่วนย่างก็มี
มี
แต่ว่าอ่าตรงนี้มันเป็นความชอบแต่เด็กๆไงคือ
ก็อ่าครับผม
เห็นพอเห็นแม่ทำมาครับ
อ๋อคุณพ่อ พ่อกับแม่ทำมาก่อน
ครับ
แต่ก็เป็นกิจการเล็กๆ
ครับ
ของครอบครัว
ครับผม
นะครับแต่มันได้เฟืองเฟืองฟูมันฟูขึ้นมาได้ในระดับหนึงเนี่ยก็ก็โดยโดยโดยหมันสมองโดยกำลังของคุณเก๋เป็นหลัก
ก็คือครับคือเราเรามีความชอบและความตั้งใจไง
ครับในตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อมีรถกี่คัน
ครับ
ก่อนที่เรามาจับตรงนี้
ก็ เมื่อสมัยก่อนนะนะเขาก็จะมีอยู่สามคัน
ครับสิบโลเหมือนกัน
ครับครับสิบล้อ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอทีหลังเขาก็ รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำเขาก็ทีหลังเขาก็เหลือไป
อ้าวคุณพ่อคุณแม่เลิกแต่คุณเก๋ก็มาจับต่อ
ครับ แล้วผมก็ หลังจากแบบไปเรียนไปทำงานได้มาเรียบร้อยแล้วก็
ครับครับครับ
กลับมานั่นมันเป็นความรู้สึกตอนเด็กๆแล้วว่าเราต้องเราชอบทางนี้
ครับ ครับ
ก็เลยมาเริ่มทำไหม
ครับครับ
ครับ
จริงๆแล้วได้คุยกันนอกรอบนะครับพี่น้องครับว่าไม่ใช่เป็นคนที่เรียนจบมาแต่ในเรื่องของการขนส่งเรื่องอะไรโดยเฉพาะเป็นจบมาจากอย่างอื่นด้วยซ้ำ
ครับ ครับครับ
นะครับคุณเก๋จบมาจาก
อ่าจบปิโตรเคมีครับ
สาขาไหนครับ ปิโตรเคมีด้วยซ้ำจริงๆต้องมาอยู่ปตท
ครับ ครับ
อ่าอยู่ปฏิโทหรืออยู่บางจาก
ครับครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ทางที่เราจะไปไงครับตอนนั้นคือว่าตามวัยตามวัยเรียนตามวัยย่าเรียนเก่ง
ไม่ใช่ทางเราครับไม่ใช่สิ่งที่ชอบ ครับอ่า
ก็เลยต้องเลือกสาขาปันนี้
ครับก็จบปิโตรเคมี
แต่ว่าใจจริงก็คือ ชอบทำงานด้านขนส่งมาว่าพอเห็นตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยครับ
ก็กลับ ครับเห็นเห็นพอ
ครับ
แล้วกับเห็นพอ
คือมันได้เดินทางอะทำงานตรงนี้มันได้เดินทางแล้วได้เจอผู้คนมากมาย
นะได้ เกิดมาก็เห็นรถสิบล้อเลย
ครับได้เจอผู้คนมากมายแล้วได้ไปเห็นเห็นในไร่ก่อนเผือนนะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งถ้าเรารู้จักดัดแปลงมันก็คือว่า ขนส่งนั้นมันจะไปได้เรื่อยไงไม่มีวันตาย
อืมครับ เขาเรียนโลจิสติกโลจิสติกนะภาษาร่างหลาวนะรู้ไอ้ยะ
ครับ ครับ มันจะไปเจอ มันไปเจอเจอผู้คนหลากหลายครับ
อ่าผมคนไม่ไม่อยู่เลย
ครับ
อ่า
ซึ่ง จะมีเพื่อนฝูงหมาทำงานตรงนี้ต้องมีเพื่อนมาหมา
นี่ ครับครับ
จะได้เปรียบ
ครับ
ครับผม
การนี้คือวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่นะครับจะต้องมองลึกนึกไกลใจกว้างมีเผือนมากมีพวกมากก็ว่านกไรคนคนไรเผือนนะครับมันก็ทำกิจการทำการย่อยไม่ได้นะครับนี่คือวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่จบทางนั้นปิโตรเคมีถ้าทำงานทำสายงานก็สตาร์ทเงินเดือนก็ไม่ทำมาสองสามหมื่นอยู่เลย
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็โยมทิ้งตรงนั้นมาจับในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ซึ่งถ้าสิ่งที่เราชอบมันจะทำได้ดีครับ
ทำได้ดีทำแล้วมีความสุขด้วย
ครับ
ทำได้ดีเลยทำแล้วมีความสุขนะครับธรรมดาครับพี่น้องครับไอ้นี่รักไอ้นี่ชอบก็ทำแล้วมีความสุข
โทษครับโทษ
เออเพราะฉะนั้นนี่คือคุณคุณเก๋ถึงตอนนี้เนี่ยมีสำนักงานอยู่ที่ สายสายซ่องสายซ้ำ
สายสามครับพุทธมณฑลสายสามแล้วก็เทชุมพรก็เทหลังสวน
พุทธมณฑลสายซ้ำ ครับผม ที่หลังสวนที่เยกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงช่วง
อำเภอหลังสวน อยู่ตรงสามแยกพะโต๊ะ
แยกปะโต
แล้วก็ที่กระบี่อำเภอเมือง
ครับ
ครับ
ที่กระบี่ก็ในอำเภอเมืองนะครับพี่น้องน้องๆกันอ่านี่เบอร์นี้ครับกอเก๋อินเตอร์กรุ๊ปนะพี่น้องครับใครที่ต้องการส่งของลงใต้นะครับแต่ห้ามส่งของแต่ว่าส่งรถทุกเลยตำรวจจับนะครับ
ของผิดกฎหมายไม่รับครับ
เออติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยถ้าว่าใครต้องการส่งของกลับไปกลับไปทางใต้นะครับติดต่อที่เบอร์นี้
ครับ การขนส่งก็มันมีทั้งรายชิ้นและเหมาคันครับถ้าเหมาคันนี่คือเอาวิ่งส่งทั่วประเทศ
อ๋อ ครับ
อ่าทุกสินค้าแทบทุกชนิดครับทั้งผลไม้ทั้งของแห้งทั้งของพวกปุ๋ยพวกเล็กพวกอะไรได้ทุกอย่างครับ
ครับครับ ถูกอย่าง ครับถึงแม้ว่าของคุณเก๋เนี่ยจะส่ง มีสำนักงานอยู่ที่ลังสวนอยู่ที่กระบี่แต่ว่าถ้าใครต้องการส่งให้ทั่วประเทศคุณเก๋ก็รับบริการดูแลให้
ครับ รับหมดครับมีทั้งรถปิกอัพทั้งรถ
ครับผม
หกล้อสิบล้อเทรเลอร์คือแทบทุกชนิดนะครับแต่ว่าโทรหาผมคือว่าใช้บริการของผมก็คือว่าเราจะจัดสรรให้ได้เกือบทุกอย่างครับ
สิบล้อรถหลวง รถลากรถพ่วงมีไหม ครับ อ๋อ นานาโลกก็มีครับของนาโลกนี่รถรุ่น <laughs> บริการถูกห้างรถรุ่นนะ
อ่าอ่า
<laughs> คุณเก๋นะครับเป็นนะครับนี่คือคนนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่แล้วก็ไอ้กิจการเล็กๆวัยคลายเครียดวัยต้อนรับปักหัวเกลังชวน
พ่อก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆครับ
รีสอร์ทเล็กๆนะครับ
ครับไปไปเวลาเออเปิดไม่ได้บอกตังมาได้แบบนั้นก็แวะหาผมได้ครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าศิลปินที่เพิ่งกลับมาจากยุโรปมันๆนะครับไปจากบริการบ่อยชัยสนุวัฒน์
อ๋ออ๋อครับนั่นคือว่า ล็อกไว้เลยครับนั่นนะครับจองจองข้ามปีเลยครับ
<laughs> ล็อกไปเลยนะ เจ้าข้ามปีเลยแล้วก็ไม่ต้องมีการจ่าย
ครับ ครับผม
<laughs> ครับถ้าไปจากลังสวนเนี่ยก็เก๋รีสอร์ทใช่ไหม
ครับผม
อยู่ตรงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรง
ถ้าไปจากกรุงเทพ
สามแยกพะโต๊ะ
อ๋ออยู่แค่ๆสำนักงาน
ครับสามแยกถ้าจะเลี้ยวไปอำเภอพะโต๊ะหรือไปจังหวัดระนองได้ครับ
ความ ถ้าไปจากกรุงเทพจะอยู่ทางขวามือใช่ไหมสามแยกที่จะไปประตูเนี่ย
เยอะ ครับแต่เราเลยเลยสามแยกไปประมาณสักสามร้อยเมตร
แต่เราอยู่ตรงไป อ๋อก็ถึงก่อนถึงตลาดโอชัย
อยู่สายมือ ครับก่อนถึงตลาดโดยชัย
สายมือ
ครับจะเขียนว่าบ้านเก๋รีสอร์ท
อ๋อ
ข้ามไปเลยครับห้องพักสบายครับ
ครับผม
บริการสุดยอด
นะ <laughs> นะครับรับนอนอย่างเดียวนะ
ครับ
รับคือว่า นอนรับบายไม่มีไรกวนแต่อยากให้แต่แต่ให้มีไรกวนก็ต้องจัดการเอาเอง
ครับครับ ไอ้กิจการตัวนี้คือว่า
<laughs>
ทำขึ้นมาคือว่าทำก็ด้วยใจรักเหมือนกันเพราะว่าคือว่าตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยแบบเนี้ยเราจะไปเที่ยวเก่งแล้วก็ไปพักบ้านเปือนมั่งอาศัยเปือนมั่งอะไรมั่ง
อ๋อครับผม ครับเราชอบเที่ยว ครับ
ต้องมีความตั้งใจว่าโอ้โตขึ้นใหญ่ขึ้นถ้ามีโอกาสจะสร้างพวกเนี้ยเวลาเปือนเปือนฟุ้งไปมาได้แบบนี้
ครับ ครับ
จะได้มาพักมาได้คือว่า
อืม
พักไม่ต้องเอาตังค์ก็ได้เราก็สบายใจแล้วครับ
ไว้ไว้ติดต้นรับผักบวก
นั่นคือย่าครับย่าย่าตอบแทนสิ่งที่ว่าตอนที่เราวัยรุ่นที่เราเคยไปพึ่งพาอาศัยเขา
ครับ อืมเพราะว่า
ถึงกับย่าย่าให้เผื่อนได้มารับตรงนี้คืนมั่ง
เออมารับมารับมารับ
ครับ
ครับเอ่อนี่คือคุณเก๋ผู้ที่มีวิสัยทัศน์แบบคนรุ่นใหม่นะครับมีคือในกระบวนการทำงาน ในเรื่องของการทำธุรกิจ เล็งเห็นถึงผลกำไรแต่ในใจของคุณเก๋ก็มีเรื่องของการหาอยู่ตลอดเวลาเราจะเลยเห็นว่าแม้ว่าจะทำธุรกิจจะทำกิจการทำรีสอร์ทก็เผื่อในยามในยามปกติแขกไปใครมา
ครับ
ก็ไปพักได้ก็คิดราคาเป็นกันเอง
ครับครับ
นะครับแต่ แต่ว่าจุดประสงค์ลึกๆแล้ว เพื่อต้องรัดวายต้อนรับผักพวกพี่น้องพ้องเพื่อนที่เคยไปเที่ยวไปกินกันมาสมัยสมัยเด็กๆสมัยวัยรุ่นสมัยนี้ก็เหมือนกันบางทีเราไปโน่นบ้านเพื่อนแล้วไอ้ว่าเพื่อนมาว่ามาลังร้วนบ้านเรามีที่ผักให้
ครับ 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 ไม่คือช่วงแรกผมก็คิดแบบนั้นล่วงพูดเลย
ครับ
แต่พอทำแล้วเราก็เห็นรายได้ขึ้นมา ก็เลย
<laughs>
โครงการก็คือจะมีต้อยแต่
ครับ เออมีเพิ่ม
ย่าจะทำถูกผากเลยมีถูกผากเลยครับวัยวัยมีความสุขยามแก้
อ๋อ ครับครับ ครับ
พอแก้แล้วก็เออเมื่อ ไปอีสานแล้วก็มีแต่ผัก
แล้วใครดูแลกิจการแล้วอ่ะ
ก็คือต้องให้ต้องให้ต้องต้องให้มีทีมงานครับตรงนี้ทำงาน
<laughs> ไม่จริงๆเลยถ้าว่าไปสร้างไว้ละลายผางเนี่ยกิจการลูกน้องมันเพื่อกับว่าใจไม่ได้
ครับ
มันต้องเป็นคนใน
ใช่แต่ว่าสร้างหมาไม่ได้ครับคนนี้ <laughs> สร้างได้แค่คนเดียวครับ
<laughs>
นั้นนั้นก็ต้องให้ลูกน้องคอยดูแลครับ
กับผมที่ว่าใจได้
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือคุณคุณเก๋ใครที่ต้องการใช้บริการของคุณเก๋ก่อเก๋อินเตอร์กรุ๊ปนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งติดต่อได้ที่เบอร์ที่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับอ่านี่ไม่เบอร์ของคุณเก๋ติดต่อได้ตลอด นะครับแล้วก็ใครเดินทางลงใต้เพราะจากกรุงเทพถึงถึงหลังสวนนี่มันจะประมาณห้าห้าร้อยวันโล
ครับห้า
ขับรถก็เริ่มลาพอดี
ประมาณครับ
อ่าพอเริ่มลาแล้วก็ แวะพักผ่อน อ่าที่บ้านเก๋
ครับผม
บ้านเก๋รีสอร์ท
ครับผม
สัก ห้าหกชั่วโมงให้ก่อนก็ได้นะครับเอ่อที่ถ้าไปจากกรุงเทพเนี่ยพอเลยพอเลยชุมพรให้สังเกตพอข้าวว่าเขตอำเภอหลังสวนแล้วสังเกตว่าแยกปะโต๊ะอยู่ตรงไหนนะเรียก
ครับครับครับ
แยกปะโต๊ะจะเลี้ยวขวาแต่เราไม่เลี้ยวเราวิ่งตรงเลยแยกปะโต๊ะประมาณสามร้อยเมตรเลยทางนั้นสายมือก็จะเห็นบ้านเก๋รีสอร์ท
ครับครับ
นะครับแวะพักผ่อนได้นะครับก็คอยลงใต้โต๊ะกันไปแล้วนั่นคือในส่วนของการ
ครับ
มาบอกกล่าวเรื่องราว ให้กับพี่น้องลูกต้อมุ่งเดียวกัน
ครับผมครับ
ชาวใต้นะครับที่เป็นกิจ รวมโม่งกันอยู่ที่ใต้ต้นโตในทุกๆวัน
ครับครับ
นะครับสองถุมอยู่ถึงสี่ถุมนะครับก็ผมเองก็
ครับ
ว่างๆก็ไปแวบๆอยู่
<laughs>
ไล่บ่อยๆมันกี่รีสอร์ท
ครับ
<laughs> พร้อมด้วยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชัยสานุวัฒน์นะหรือว่าคาสโนวาคาสโนวาเมืองลังรวนอาจารย์ปัจจุน
ครับ ครับประสนทนาจากบริการบอยครับ
จากบริการบอยสนานานะจริงๆแล้วบ้านบ้านผักอายุลังชวนไปทำอะไรกันนั้น
ครับครับ เอ่อสงสัยจะมีความอบอุ่นครับตรงนั้นครับ
<laughs> นอนแล้วรับไป
ครับนอนแล้วรับบาย
รับบายอยู่ใจเข้าอยู่แก่ๆเข้าเอาเลยครับเป็นครับวันนี้ต้องก็ขอบคุณคุณเก๋นะครับที่เนี่ยใครต้องการมากรุงเทพเราติดต่อโทรศัพท์มาหานันล่วง
ครับ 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 ครับ
มานั่งรวมพูดคุยมาบอกมากล่าวกันเรามารวมโมงกันอย่าถือว่ามาเอารายการ
ครับครับ ครับ ครับนี่ก็นี่ก็นี่ก็มา
มาร่วมพูดคุยมาพบพี่น้องกัน
มารวมโมงไม่ได้ตั้งใจเลยนี่
นั่นแหละมาพบพี่น้องเพื่อนๆกันนะครับและโดยเฉพาะพี่น้องดีเจ
ครับครับ
ในพื้นที่พี่น้องซื้อผู้ซื้อมวลชนผมขอใช้คำว่าสื่อมวลชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ หรือว่าพี่น้องชาวใต้ที่อยู่ ไม่ได้อยู่ในภาคใต้ มาใช้ชีวิตภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือแม้แต่พี่น้องชาวไทยในต่างประเทศในยุโรปที่รายการกันอยู่มาร์กในเกรไม่ว่าจะเป็นในปารีสพี่เพน อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับหรือทีมงานคุณกี้ออนชอยวันนี้ครับจะเดินทางกลับไปเดนมาร์กนะครับวันนี้ผมกับเพิ่งฝากเอ็มคอฟฟี่โกไปให้ช่วงกลอง <laughs> แล้วก็ทีมงานของคุณตอคาราบาวแดงที่ในยุโรปซึ่งเป็นตัวแทน
ครับ
ของคาราบาวแดงเป็น ซี อี โอ ของคาราบาวแดงในยุโรปเลยคุณตอนะครับพี่น้องอีกหลายๆส่วนนะครับที่อยู่ในต่างประเทศกลับมาเมืองไทยถ้าต้องการมานั่งร่วมพูดคุยกับผมในรายการใต้ต้นตอนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องไม่ใช่คนใต้ก็มาร่วมแหลงกันได้นะครับอ่านะครับก็ถือว่านี่คือประตู ที่จะเดินทางสู่ภาคใต้ให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานในขณะเดียวกันก็จะเป็นประตูจากภาคใต้ให้พี่น้องชาวใต้ได้มารวมมุงกันนะครับได้แสดงถึงอัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของหมู่เราชาวใต้ให้พี่น้องชาวไทยในภูมิภาคต่างๆได้เลยเห็นว่าหมู่เราอยู่กันในระบบของความผูกพันเมื่อลูกโตที่มันอยู่ในมุงเดียวกันในแบบไหนในอารมณ์ไหนนะครับเรามารวมแบ่งปันกันในส่วนที่เราแบ่งปันกัน
ครับผม ครับครับ
ได้นะให้กันนะครับ นี่คือใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมมาถึงตรงนี้ คุณเก๋พูดถึงเพื่อนนะครับคนเรามีเพื่อนมากมาย
ครับ
นะครับเพื่อนคำว่าเพื่อนเนี่ยมันมีหลายประเภทหลายจำพวก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเรารู้จักกันมาเป็นห้าปีสิบปี เราอาจจะ เรารู้จักกันแต่ว่าเรื่องหัวใจนี่บางทีก็ไม่รู้มันก็มีนะบางคนว่าต้องพบกันทุกคน
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ารู้หน้าไม่รู้ใจก็ยังใช้ได้กับสังคมในยุคปัจจุบัน
ครับผม
ใช่ไหม <laughs> กับบทเพลงไหนครับรู้หน้าไม่รู้ใจแหละต้องกันน้อยให้ชาติตายก่อนเสื้อเกียรติพัฒน์ จบเพลงนี้ด้วยบทเพลงรักหมดใจอย่างเชิญครับขอบคุณคุณเก๋นะครับผมมาร่วมรายการลืมไว้เลย
ครับครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่ โกลด์
Y'all already know what it is.